โอ้มาแบบตั้งตัวไม่ทันเลย ตกหนักฟ้าแรง เปียกหมด ที่เห็นเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ไฟฟ้าอาตมาตัดหมดแล้ว กลัวฟ้าผ่าเหมือนรอบที่แล้ว เครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายหมดเลย ที่ไฟส่องสว่างเป็นไฟโซลาร์เซลล์ น่าจะซาแล้วมั้ง อากาศเริ่มเย็นแล้ว ช่วงดึกๆอาจจะไม่มีฟ้าอาจจะมีฝนล้วนๆ ยาวเลยแหละ อาจจะตกถึงเช้า หรือพรุ่งนี้แต่ฟ้าน่าจะลดแล้ว เพราะว่าพื้นอากาศเย็น ถ้าพื้นอากาศเย็นฟ้าก็จะลดแต่ฝนยังตกเหมือนเดิม หนักเหมือนเดิม อำเภอเฝ้าไร่อากาศร้อนอบอ้าวมา 2-3 วันละ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 51 นาทีจะ 2 ทุ่มแล้ว ฝนเริ่มตกตั้งแต่ 1 ทุ่ม 15 นาที ตอนนี้เกือบชั่วโมงแล้ว และมีแนวโน้มจะตกทั้งคืนด้วย แต่ฟ้าอาจจะลดไปหน่อยหนึ่ง